ดวงของชาว ราศี กรกฎ ท่าน มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ มีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ที่เป็น หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้าน จาก สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาเปิดไพ่ยิปซี ทำนายดวงชะตา ให้กับชาว ราศีกรกฎ ในเรื่องของที่มา ของโชคลาภการเงิน ของชาวราศีกรกฎ ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ชาว ราศีกรกฎ ท่าน มีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่จากอะไร มีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่จากใคร จากคนลักษณะแบบไหน แนวทางที่ชาว ราศีกรกฎจะได้โชคลาภมานั้นจะเป็นแบบใด และชาวราศีกรกฎ ท่าน มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภ ลาภลอยโชคใหญ่ที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านจากอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆ หากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัย ทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการ รับชม ดวงของชาว ราศี กรกฎนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์เปิดไพ่มา ก็เรียกว่าไพ่ยิปซีนะครับ ก็บ่งบอก ในเรื่องของที่มา ของโชคลาภการเงิน ของชาวราศีกรกฎ ค่อนข้างที่จะชัดเจนมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ไพ่ที่อาจารย์เปิดมาในวันนี้นะครับ เด่นในเรื่องของโชคลาภมากๆเลยนะนะฮะ เรียกว่ามีไพ่ที่ให้ความหมายทางด้านลาภลอยนะมีไพ่ที่ให้ความหมายทางด้านของการเงินที่เป็นหลักล้านหลักสิบล้านนะครับนะเป็นลาภการเงินก้อนใหญ่เนี่ยนะครับขึ้นมาหลายใบทีเดียวนะนะฮะ อันดับแรกนะครับเราจะมาดูกันก่อนนะครับว่า ไพ่ สิบใบ ที่อาจารย์เปิดมาในวันนี้นะครับ มีไพ่อะไรบ้างนะฮะ เรามาดูกันที่ ไพ่ ใบแรกนะครับตำแหน่งที่หนึ่งนะนะฮะ ไพ่ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับวันนี้เป็นไพ่เมเจอร์หมายเลข สิบแปดนะครับก็จะเป็นไพ่ The Moon นะ ไพ่ The Moon นะครับในภาพนะครับเราจะเห็นว่ามีพระจันทร์นะฮะ ก็กำลังแบบทำหน้านิ้วคิ้วขมวดดูเป็นคนกลุ้มใจอะไรแบบนี้นะนะฮะแล้วก็มีหอคอยอยู่สองข้างซ้ายขวานะครับ นะ มีเส้นทางที่ทอดยาวนะครับจากด้านหน้านะครับไปสู่ด้านภูเขา นะนะก็มีหมาสองตัวกำลังเห่าหอนนะครับในน้ำนะครับมีกุ้งด้วยนะนะฮะ ตรงนี้หมายถึงอะไรนะครับ ตรงนี้หมายถึง สุสาน หมายถึงสถานไม่ขออภัย หมายถึงสถานที่ที่ดูวังเวงนะครับ หมายถึงสถานที่ที่มันดู รกร้างนะครับที่ดูวังเวงนะ หมายถึงสุสานเก่า หมายถึงวัดเก่าวัดร้างบ้านร้างต่างๆนะครับหมายถึงกองขยะนะฮะ หมายถึงสิ่งที่ทำให้รู้สึกเหม็นอับอับชื้นนะครับหมายถึงเจ้าที่เจ้าทางนะนะฮะ ตรงนี้นะครับท่านอาจจะได้โชคลาภ ลาภลอยโชคใหญ่นะครับที่มาจาก เจ้าที่เจ้าทางก็เป็นได้นะอาจจะมาเข้าฝันอะไรแบบนี้ได้นะนะ หรือท่านอาจจะเดินทางนะครับไปผ่านไปทางด้านของเอ่ออาจจะเป็นป่าช้าเก่า สุสานเก่านะครับแล้วก็อาจจะไปเห็นลงเห็นเลขอะไรบางอย่าง ก็อาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้นะนะครับ มาดูกันที่ตำแหน่งที่สองนะฮะ <coughs> ตำแหน่งที่สองนะครับนะวันนี้เป็นไพ่ เก้าเหรียญนะครับหรือว่าไพ่ราชินีเก้าเหรียญนะนะฮะ ก็จะเป็นไพ่หมายเลขเก้านะครับ ในภาพนะครับเราจะเห็นว่ามีผู้หญิงนะนะลักษณะรูปร่างดูอวบๆนะครับผิวขาว นะฮะ ผมสั้นๆหน่อยผมออกเป็นสีน้ำตาลหรือสีแดงๆนะครับนะมือนึงเนี่ยนะครับก็จับเหรียญเอาไว้นะครับมือนึงก็ถือนกไว้นะนะ ตรงนี้หมายถึงอะไรนะครับ ตรงนี้หมายถึงลาภทรัพย์โชคใหญ่ นะครับหมายถึงทรัพย์สินที่เป็นทรัพย์สินแบบที่มันดูแพงๆอาทิเช่นอะไรอาทิเช่นรถนะครับท่านอาจจะได้โชคลาภลาภใหญ่มาจากรถของท่านนะครับโดยเฉพาะรถที่แพงที่สุดในบ้านนะไม่ว่าท่านจะมีมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์นะครับ ดูครับว่าท่านมีมอเตอร์ไซค์อันไหนนะอยู่หลายคันไหมถ้าหลายคันก็ดูคันที่แพงที่สุดนะนะครับนะรถก็เหมือนกันนะครับรถยนต์ก็เหมือนกันนะก็ดูคันที่แพงที่สุดนะครับถ้าท่านไม่ได้มีรถเยอะอะไรมากมายก็ดูที่รถของท่านนั่นแหละครับนะนะฮะอาจจะได้โชคลาภจากรถของท่านก็เป็นได้นะครับ นะดวงลาภการเงินเนี่ยถือว่านะไพ่เก้าเหรียญนี่ขึ้นไม่ธรรมดาเลยนะครับนะอาจจะได้โชคใหญ่นะครับ มาดูที่ไพ่ใบต่อไป ไพ่ใบต่อไปนะครับเป็นไพ่ หมายเลขสี่นะครับ เป็นไพ่สี่ดาบนะ ในภาพนะครับเราจะเห็นว่ามีคนนอนพนมมืออยู่นะ ที่เตียงเนี่ยก็มีดาบอยู่ที่เตียงเลยนะครับนะแล้วก็มีดาบอยู่ตรงฝาผนังในสามอันรวมเป็นสี่ดาบรวมเป็นดาบสี่เล่มนะครับ ตรงนี้หมายถึงอะไรนะครับ ไพ่ใบนี้นะครับหมายถึงการพักผ่อนนอนหลับ ท่านอาจจะนอนหลับแล้วก็ฝันนะครับนะโดยเฉพาะการนอนหลับตอนกลางวันท่านอาจจะฝันกลางวัน แต่บังเอิญว่าฝันกลางวันของท่านนั้นอาจจะให้โชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้นะครับนะ จะนอนหลับฝันนะฮะฝันเห็นนู่นนี่นั่นฝันว่าไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ ไปตีความหมายก็อาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้นะครับ ท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากเตียงเตียงนอนก็ดูที่เตียงนอนแล้วกันนะนะ หรือถ้าอาจจะได้โชคลาภที่มาจากขาอุบัติเหตุที่เกิดกับขาหมายถึงว่าท่านอาจจะไปเดินเตะอะไรบางอย่างก็ดูไอ้ตรงที่ท่านเตะนะครับนะมันอาจจะมีลงมีเลขอะไรแถวๆนั้นก็เป็นได้นะครับ มาดูที่ไพ่ใบต่อไปนะครับ ไพ่ใบต่อไปนะครับเป็นไพ่เมเจอร์หมายเลข สิบนะครับ นั่นก็คือไพ่ Wheel of Fortune หรือว่าไพ่กงล้อมหาสมบัตินะครับ ไพ่ Wheel of Fortune นะครับในภาพเราจะเห็นว่ามี กงล้อมหาสมบัตินะครับอยู่ตรงกลางภาพ มี อนูบิสนะครับตัวสีแดงนะครับแอนตัวรับ กงล้ออันนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็มีสฟิงค์สีฟ้านั่งอยู่บนกงล้อมหาสมบัตินะครับแล้วก็มีงูนะครับเลื้อยอยู่ข้างๆนี้นะฮะก็มี เทพที่อ่านหนังสือนะครับที่เป็นคนและมีปีกนะแล้วก็มีนกอินทรีมี วัวที่มีปีกแล้วก็มีสิงโตที่มีปีกนะครับนั่งอ่านหนังสือกันอยู่นะฮะ นั่งนอนอ่านหนังสือกันอยู่นะครับแบบนี้ ตรงนี้นะครับก็หมายถึง ทรัพย์อสังหา หมายถึงทรัพย์มรดกหมายถึงบ้านหมายถึงที่อยู่อาศัยนะครับท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากที่อยู่อาศัยนะครับอาจจะได้โชคลาภที่มาจากบ้านนะครับแบบนี้ใครที่จะขายที่ขายบ้านแสดงว่าอาจจะขายได้ในไม่ช้านี้เลยก็เป็นได้นะนะครับ แล้วก็เน้นลาภลอยด้วยไพ่ใบนี้หมายถึงการดึงดูดลาภลอยนะครับดึงดูดลาภใหญ่ นะนะ ท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากเลขที่บ้านก็เป็นได้นะครับแบบนี้นะโดยเฉพาะถ้าท่านเนี่ยนะครับ มีบ้านที่ทำเป็นธุรกิจร้านค้าธุรกิจต่างๆอันนี้จะเด่นมากเลยนะจะได้โชคลาภจากสิ่งนั้นก็เป็นได้นะครับ ดวงดึงดูดทรัพย์นะครับและไพ่ใบนี้เนี่ยจำนวนการเงินเนี่ยตามความหมายของไพ่เนี่ยนะครับ <coughs> หมายถึงหลักล้านหลักสิบล้านด้วยไม่ธรรมดานะครับแบบนี้นะ ใครที่มีอพาร์ตเมนต์มีบ้านให้เช่ามีที่ให้เช่าก็ดูที่เลขที่บ้านอันนั้นนะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่ห้านะครับ ตำแหน่งที่ห้านะครับก็ไม่ธรรมดาเลยวันนี้นะเพราะว่าเป็นไพ่ เบอร์หนึ่งรูปเหรียญนะครับ หรือว่าไพ่ Eight of Pentacles ในภาพนะครับเราก็จะเห็นว่ามีเหรียญเนี่ยอยู่ดีก็โผล่มากลางอากาศนะครับเป็นเหรียญอันใหญ่ๆเป็นมืออันใหญ่ๆแล้วอยู่ดีก็โผล่มานะครับนะข้างล่างก็เป็นแนวรั้วที่สวยงามนะครับเป็นรั้วซุ้มไม้ซุ้มต้นไม้นะนะฮะ ไพ่ใบนี้นะครับหมายถึงอะไร ไพ่ใบนี้นะครับหมายถึงลาภลอย หมายถึงการที่ท่านอาจจะได้ลาภลอยโชคใหญ่ อาจจะได้โชคลาภที่มาแบบฟลุกๆนะครับนะอาจจะได้ลาภการเงินที่แบบก้อนใหญ่ๆนะนะไม่แน่นะครับดูแบบนี้ขึ้นในดวงชะตาเนี่ยท่านก็อาจจะได้โชคใหญ่ อาจจะได้ลาภใหญ่ อาจจะได้เป็นเศรษฐีหลักล้านหลักสิบล้านเลยก็เป็นได้นะครับนะไม่แน่นะครับอาจจะได้โชคใหญ่ อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งเลยก็เป็นได้แบบนี้นะฮะ ถ้าเป็นสิ่งของเนี่ยนะครับก็จะหมายถึง สิ่งที่เป็นอัญมณีที่เป็นทองคำที่ดูเป็นสีทองทองหน่อยนะฮะอันนี้นะอืม มาดูที่ตำแหน่งที่หกนะครับ ตำแหน่งที่หกวันนี้นะครับเป็นไพ่เมเจอร์หมายเลข สิบสี่นะครับ เป็นไพ่ Temperance นะครับหรือว่าไพ่เทวดาเทน้ำกลับไปกลับมานะ ในภาพนะครับเราจะเห็นว่ามีเทพเทวดาเนี่ยนะครับนะปีกสีแดงๆกำลังเทน้ำกลับไปกลับมานะครับนะเท้าเนี่ยจุ่มอยู่ในน้ำข้างหนึ่งนะ ตรงนี้หมายถึงอะไรนะครับตรงนี้หมายถึงการเดินทางหมายถึงการโยกย้ายนะครับหมายถึงเครื่องซักผ้า เออนะฮะหมายถึงระบบน้ำที่หมุนไปหมุนมานะครับหมายถึงปั๊มน้ำนะแบบนี้ นะก็อาจจะได้โชคลาภที่มาจากการเดินทางนะครับ เดินทางไปไหนนะครับอาจจะมีอะไรที่มันดูเด่นสะดุดตาก็จะเป็นสิ่งนั้น ที่อาจจะนำโชคลาภมาสู่ท่านก็เป็นได้นะครับ ท่านจะได้โชคลาภที่มาจากเนี่ยนะครับนะ การเดินทางของท่านนะหรือว่าท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากเครื่องซักผ้าก็ไปดูแล้วกันนะครับว่าเครื่องซักผ้ามีลงมีเลขอะไรหรือเปล่านะนะครับ มาดูที่ไพ่ใบต่อไปนะครับ เป็นไพ่ตำแหน่งที่เจ็ด ไพ่ตำแหน่งที่เจ็ดนะครับเป็นไพ่ ราชินีถือไม้เท้านะครับ ในภาพนะครับเราจะเห็นว่ามีผู้หญิงนะครับผมสั้นๆบ๊อบบ๊อบนะครับผมเป็นดอกสีน้ำตาลนะ นั่งอยู่บนบัลลังก์ทรงสูงนะครับมือหนึ่งถือดอกทานตะวันมือหนึ่งถือไม้เท้านะครับด้านหน้ามีแมวดำอยู่ข้างหน้าด้วย นะไปไปนี้นะครับหมายถึงเซนส์หมายถึงลางสังหรณ์ที่แม่นยำ หมายถึงขออภัยหมายถึงการที่มีคนมาพูดเยอะๆนะมาพูดบ่อยๆ นะครับท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากการพูดคุยกับคนที่เป็นผู้หญิงผิวขาวสองผิวสองสีค่อนข้างขาวนะครับตัวเล็กๆอาจจะมีฝ่ายที่ริมฝีปากนะครับอันนี้นะอาจจะคุยเรื่องโชคลาภกันอะไรแบบนี้ก็จะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้นะครับ นะ เรามาดูกันที่ไพ่ ตำแหน่งที่แปดนะครับ ไพ่ตำแหน่งที่แปดนะครับเป็นไพ่ เบอร์หนึ่งรูปถ้วยนะครับ ในภาพนะครับเราก็จะเห็นว่ามีถ้วยใบใหญ่ๆนะนะฮะแล้วก็มีมือใหญ่ๆเนี่ยอยู่ดีก็โผล่มาจากอากาศเลยมันจากเมฆกลุ่มควันเลยนะครับแล้วก็เนี่ยถือถ้วยใบใหญ่ๆเอาไว้เป็นมือที่ใหญ่ๆเลยนะนะแล้วก็มีนกคาบเหรียญอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะครับลงไปในถ้วยนะนะในถ้วยนี้นะครับก็จะเป็น น้ำพุที่แบบล้นออกมาลงในบึงน้ำที่มีใบบัวนะครับมีดอกไม้ใบไม้ที่ปลิดปลิวนะครับนะ ตรงนี้หมายถึงอะไรนะครับ ตรงนี้หมายถึง บ้าน หมายถึงที่อยู่อาศัยใหม่นะ นะหมายถึงบ้านของคนรักบ้านแฟนอะไรแบบนี้นะครับ หมายถึงการตกแต่งที่อยู่อาศัยใหม่ หมายถึงเกสต์เฮาส์หมายถึงโรงแรมนะครับ นะถ้าเป็นกิจการก็จะหมายถึงพวกสปาร้านนวดร้านอาหารร้านคาเฟ่ต่างๆนะนะครับ ตรงนี้นะครับนะ ชาวราศีกรกฎเนี่ย ท่านก็จะได้โชคลาภที่มาจาก บ้านใหม่ ใครที่เพิ่งย้ายบ้านหรือว่าเพิ่งย้ายที่อยู่อาศัยมาใหม่ๆเนี่ย ก็ดู ที่อยู่อาศัยใหม่ของท่านดูที่เลขที่ที่อยู่อาศัยใหม่ของท่าน นะก็จะเป็นโชคลาภ แก่ท่านก็เป็นได้นะนะครับ หรือใครที่ ไปบ้านแฟนนะครับนะไปนอนค้างอ้างแรมบ้านแฟนบ้านคนรักต่างๆก็ดูที่บ้านคนรักของท่านนะครับ แล้วใคร ที่ต้องเดินทางไปไหนไกลๆนะไปต่างจังหวัดนะไปอะไรก็ตามที่มันต่างที่ต่างถิ่น ก็ดูที่ที่พักของท่านนะเลขที่พักของท่านอาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้นะครับนะ นะหรือใครที่ไม่ได้ย้ายบ้านใหม่ ไม่ได้ไปบ้านแฟนไม่ได้เดินทางไปไหนแต่ก็มีร้านค้า นะมีธุรกิจนะมีร้านกาแฟกาแฟมีคาเฟ่มีร้านอาหาร นะครับนะนะ ก็ดู ที่ที่ร้านของท่าน นะนะครับ อาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้นะร้านสปาร้านนวดเนี่ยก็ดูเลยนะครับอาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้นะ มาดูกันที่ไพ่ตำแหน่งที่เก้านะครับ ไพ่ตำแหน่งที่เก้า เป็นไพ่ หมายเลขห้านะครับเป็นไพ่ ห้าไม้เท้า ไพ่ห้าไม้เท้านะครับในภาพเนี่ยเราจะเห็น ว่ามีบุคคลอยู่ห้าคน นะ ก็ถือไม้ขัดไปขัดมานะครับยุ่งเหยิงเลยนะฮะ ขัดไปขัดมานะยุ่งเหยิงกันไปหมด หมายถึงอะไรไพ่ใบนี้นะครับไพ่ใบนี้ก็หมายถึง ท่านถ้าท่านมีแนวทางเลขอะไรในใจนะ ท่านอาจจะต้องสลับสลับกันนิดนึงนะครับนะสลับซ้ายไปขวาสลับหน้าไปหลังอะไรอย่างนี้ อ่ามันจะได้โชคท่านอาจจะได้โชคลาภที่มันจากการ สลับที่ สลับเลขโชคลาภอะไรของท่านนะครับอาจจะเป็นแบบนี้นะนะครับ มาดูที่ไพ่ตำแหน่งที่สิบนะครับไพ่ใบที่สิบนะ ก็จะเป็นไพ่เมเจอร์ หมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือไพ่ The Magician ในภาพนะครับเราจะเห็นว่ามีผู้ชายสวมเสื้อคลุมสีแดงนะครับนะ ที่บนหัวเขาเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ Infinity นะ นะครับแล้วก็มือเนี่ยนะครับข้างหนึ่งเนี่ยถืออะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนคทาหรือหรือเทียนอะไรสักอย่างนะครับชี้ขึ้นไปข้างบนฟ้า มือหนึ่งนะครับใช้นิ้วชี้ชี้ลงมาที่ข้างล่างตรงนี้นะ บนโต๊ะข้างหน้านะครับก็มี เหรียญมีถ้วยมีดาบมีไม้เท้าซึ่งหมายถึงเครื่องมือเครื่องใช้นะครับ ไปแบบนี้นะครับนะหมายถึงอะไรนะ ก็จะหมายถึง ท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากการคำนวณ ท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากการ จากที่ท่านเนี่ยมีประสบการณ์นะนะครับ อาจจะได้โชคลาภที่มาจากสถิติ นะนะ นะ ท่านอาจจะได้โชคลาภที่เป็นแบบฟลุกฟลุกนะครับแบบเหมือนเป็นปาฏิหาริย์อะไรแบบนี้นะถ้ามีไพ่ The Magician ขึ้นนะครับแต่ตรงนี้นะครับ ก็อาจจะหมายถึงประเภทแบบพวกอะไรอะ แนวทางกำลังวันอะไรประมาณนี้นะที่เป็นสถิตินะครับนะ ท่านอาจจะได้โชคลาภแบบบังเอิญนะครับ อืม ท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากของสะสม นะมาจากของเก่าของมือสองนะครับนะมาจาก อาจจะได้มาจากประเภทแบบของที่ใช้แล้ว อ่านะนะฮะ เดี๋ยวอาจารย์ก็จะมาสรุปนะครับให้แคบลงมาอีกนิดหนึ่งนะนะฮะ สรุปนะครับ ดวงของชาว ราศี กรกฎ ท่าน มีเกณฑ์ที่อาจจะได้ โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ มีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ที่เป็น หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้าน จาก ที่อยู่อาศัย นะครับ นะท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากเลขที่บ้านนะครับอาจจะได้โชคลาภที่มาจาก บ้านใหม่อ่าใครที่ย้ายบ้านใหม่หรือว่ากำลังจะย้ายบ้านใหม่ก็ดูที่เลขที่บ้านใหม่นะนะใครที่เดินทางไปไหนนะครับนอนพักค้างแรมโรงแรมอะไรต่างๆก็ดูที่เลขที่พักของท่านนะครับใครที่ นะกำลังตกแต่งบ้านใหม่ก็ดูที่บ้านที่ท่านกำลังตกแต่งนะนะ ใครที่ นะครับไปบ้านคนรักนะครับก็ดูที่เลขที่บ้านของคนรักของท่าน นะใครที่ไม่ได้ไปไหนนะครับนะไม่ได้มีบ้านใหม่ ไม่ได้คิดจะย้ายบ้านใหม่ ท่านก็จะได้โชคลาภที่มาจากร้านค้าของท่านธุรกิจมาจากสถานที่ธุรกิจของท่านนะนะครับไม่ว่า จะเป็นสถานที่ตรงไหนก็ตามนะครับนะ ร้านอะไรก็ตามนะนะทำนายว่าท่านก็จะ ได้โชคลาภนะจากร้านค้าของท่านก็ดูที่เลขที่ร้านค้านะครับ นะ ท่านอาจจะได้โชคลาภนะครับที่มาจาก รถนะครับนะโดยเฉพาะรถที่แพงที่สุดที่บ้านนะนะ คนที่แพงที่สุดเลยนะครับนะนะอาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้ นะครับ ท่านอาจจะได้ โชคลาภนะครับที่มาจากทรัพย์อสังหาก้อนใหญ่นะอาจจะได้โชคลาภที่มาจากลาภลอยเพราะว่ามีไพ่กงล้อมหาสมบัติขึ้นนะครับเป็นดวงเกณฑ์ที่อาจจะได้ลาภลอยนะนะดวงดึงดูดทรัพย์นะครับคู่กับไพ่เก้าเหรียญด้วยอันนี้ถือว่าท่านอาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่นะครับอาจจะได้ลาภการเงินที่เป็นหลักล้านหลักสิบล้านนะครับนะท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากลาภลอยต่างๆนะครับแบบนี้นะนะฮะ ท่านอาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่นะครับนะจากการเดินทางนะครับนะใครที่ต้องเดินทางไปไหนไกลๆนะครับในระหว่างทางท่านอาจจะไปพบเจอแนวทางเลขอะไรบางอย่างที่มันดูสะดุดตานะนะ แล้วก็ยังหมายถึง เครื่องมือเครื่องใช้ที่เกี่ยวกับน้ำนะครับมันจะเป็นเครื่องซักผ้าอ่าอาจจะนำโชคลาภมาสู่ท่านก็เป็นได้นะนะครับ ท่านอาจจะได้โชคลาภนะครับที่มาจาก การนอน มาจากความฝันนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าท่านนอนตอนกลางวัน นะครับหรือว่ารุ่งเช้า นะนะครับช่วงแบบรุ่งเช้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้นะครับ นะเราจะได้โชคลาภที่มาจากความฝันตอนรุ่งเช้านะครับหรือใครนอนหัวค่ำหน่อยก็อาจจะเป็นหัวค่ำนะอันนี้ นะหรือใครเป็นคนที่ชอบนอนกลางวันก็จะเป็นการฝันตอนกลางวันก็เป็นได้นะครับ ท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจาก สุสานเก่า วัดร้างบ้านร้างนะครับกองขยะ นะนะฮะอาจจะบังเอิญไปเห็นอะไรที่มันอยู่แถวๆนั้นนะครับนะ ท่านอาจจะฝันเห็นเจ้าที่เจ้าทางนะครับ ฝันว่าเจ้าที่เจ้าทางมาให้โชคกับท่านถ้าฝันในนี้นะครับทำนายว่าท่านก็จะมีโชคลาภนะครับชาวราศีกรกฎนะนะฮะ ท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากลาภลอยนะครับเพราะวันนี้มีไพ่ เบอร์หนึ่งรูปเหรียญขึ้นเลยนะครับอันนี้หมายถึงลาภลอยนะอาจจะได้โชคลาภที่มาจากอัญมณีนะครับมาจากทองคำมาจากนาฬิกาอ่านะนะท่านอาจจะได้โชคลาภนะครับที่มาจากคนที่เป็นผู้หญิงผิวขาวตัวเล็กๆนะครับนะ มีไฝเล็กๆที่ริมฝีปากนะพูดเก่งๆนะครับ นะตัวผอมๆหน่อยนะท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากคนลักษณะแบบนี้นะครับหรืออาจจะมีคนลักษณะแบบนี้เนี่ยมาคุยกับท่านในเรื่องของโชคลาภซึ่ง เขาอาจจะมีเซนส์แม่นนะครับนะท่านอาจจะนะตามลงตามเลขกับคนนี้ได้นะครับอาจจะมีโชคลาภก็เป็นได้นะนะ อาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่เลยนะครับแบบนี้นะเพราะว่ามีไพ่เบอร์หนึ่งรูปเหรียญขึ้นด้วยสุดยอดนะครับ ท่านอาจจะได้โชคลาภแนวทางนะครับที่มาจากการสลับที่ ของแนวทางของท่านนะนะครับใครที่มีแนวทางในการที่จะไปลงทุนอะไรต่างๆนะครับอาจจะเป็นลงทุนลาภลงลาภลอยต่างๆท่านอาจจะต้องไปสลับที่หน่อยนะนะครับก็จะทำให้ชาวราศี กรกฎนะครับมีโชคลาภได้นะนะฮะ ท่านจะได้โชคลาภที่มาจากเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือนะครับนะอาจจะได้โชคลาภที่มาจาก การคำนวณนะครับนะการผสมผสานสูตรต่างๆนะครับอาจจะได้โชคลาภนะครับที่มาจากการวิเคราะห์นะฮะ อาจจะได้โชคลาภที่มาจากสถิตินะครับ อาจจะได้โชคลาภที่มาจากของสะสมนะครับของเก่าของมือสองอ่านะนะ แต่เด่นเลยนะครับอาจจะได้โชคลาภที่มาจากการคำนวณอะไรต่างๆแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นดวงลาภใหญ่นะวันนี้นะครับนะอาจจะได้ลาภลอยใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัวเลยก็เป็นได้นะ ก็ถือว่าเป็นดวงสุดยอดลาภใหญ่นะครับวันนี้ ชาว ราศี กรกฎนะครับ เป็นดวงเกณฑ์จะได้ลาภใหญ่ ลาภลอยโชคใหญ่นะครับแบบเหนือความคาดหมายเลยนะครับแบบนี้นะสุดยอดดวงการเงินจริงๆเลยนะครับชาว ราศี กรกฎนะครับ นะเป็นดวงชะตาที่จะได้ลาภลอยใหญ่อะไรแบบนี้ได้นะครับจะได้โชคใหญ่นะครับนะเรียกว่าอาจจะได้โชคใหญ่แบบไม่ทันตั้งตัวเลยก็เป็นได้นะครับ ไม่แน่นะครับอาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ที่เป็น หลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านเลยก็เป็นได้นะ นะ จะได้โชคใหญ่นะที่มันจากบ้านอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะ ไหว้ บูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาว ราศี กรกฎนะครับ ไหว้ขอพรกับพระแม่ลักษมี นะครับถ้ามีโอกาสนะครับก็ไหว้ขอพรกับเจ้าที่เจ้าทางของท่านนะครับก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศีกรกฎนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์ กดแชร์ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภลาภลอยโชคใหญ่กับทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ